สวัสดีอาจารย์ที่เคารพนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมาทดลองใช้งานเครื่องจ่ายเจลแบบอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่วางไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องจริงที่ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ภายในนะคะ ก็จะมีขวด มีปั๊มน้ำ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ แล้วก็เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็จะมี load cell นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะมีรีเลย์นะคะ แล้วก็จอ LCD นะคะ แล้วก็บอร์ด MCU แล้วก็ Uno R3 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของแอดมินนะคะ ก็จะมีการเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็ใส่สถานที่นะคะ ที่ตั้งเครื่องจ่ายเจล แล้วก็เชื่อมบอร์ดนะคะ ก็จะสามารถถ่ายภาพผู้ใช้งานไว้ได้นะคะ แล้วก็แสดงอุณหภูมิค่ะ สามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้นะคะ ในไลน์ก็จะมีรูปภาพผู้ใช้งานนะคะ อุณหภูมิของผู้ใช้งาน เจลที่จ่ายไปนะคะ แล้วก็มีวันที่เป็นวันเดือนแล้วก็ปีนะคะ แล้วก็เวลาการเข้าใช้งานค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะก็จะเข้าไปในฐานข้อมูลค่ะ ในเว็บก็จะแสดงข้อมูลทั้งหมดนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นการใช้งานจริงนะคะ ผู้ใช้งานก็จะเอามือไปอังที่เครื่องจ่ายเจลนะคะ ถ่ายภาพเก็บไว้แล้วก็แจ้งเตือนไปยัง Line Notify ค่ะ จอ LCD ก็จะโชว์นะคะ อุณหภูมิ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะ ข้อมูลก็จะเก็บไว้ในฐานข้อมูล ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ